หาว่าเอ้ยมันมีกลไกอะไรยังไง แต่เท่าที่ตำราจริงก็มีฮัตตลิกับมิตซู ที่ ไขว้ หน้ากับไขว้หลังแค่นั้นเอง อันนี้ไปเอาเอาอันนี้อะไร
ปลายสตาร์ท
ปลายสตาร์ทเออเอออ่ะสีส้มถูกแล้วใช่
วิว เดี๋ยวเอาไว้นี่แหละ
ยังไม่ได้ปอกไม่ได้ปอกสาย
อันนี้มันต้องต่อฟิวก่อนอะ เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่เอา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 สายทองแดงพันกับสีขาวก่อน
พันนี้ก่อนเนาะ
อ่า
อ๋อนึกว่าพันนี้แล้วมาขึ้นนี่
มันมันจะง่ายกว่าเพราะว่าสายสายทองแดงจะต้องอยู่กับสายไฟ
อ๋ออันนี้ไง อ๋อมันจะชัวร์หน่อย วับ
เนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราปอกสายทองแดงอ่ะเราปอกยาวไว้เรามาพันพันพันเก็บให้สวยถ้ามันเหลือเราตัดทิ้ง
ตอนนี้ตัดไม่ได้ปลายขูดไว้
อ่าตัดไม่ได้เพราะว่ามันมันเหลือประหยัดเหลือเกินมันเหลือน้อยเหลือเกิน
<laughs> หนูขูดปลายไว้คนขูดไม่ดีดิ
นั่นแหละมันจะสอนเราไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ปรับปรุงดัดแปลงจนออกมาดีที่ที่เราพอใจ แม้แต่การถักเชือก เราก็จะมีเทคนิคการถัก ที่ถ้ามีเวลานะแต่ถ้าเราไม่ไม่มีเวลาเราก็มัดไปเรื่อยเปื่อย
อันนี้นี่
เอาให้ใช้งานได้พอเน้นคือการใช้งาน
พัดลม ส่วนมากจะมาต่อหัวสายกันนะคะ เบอร์หนึ่งสีดำ
<laughs> จะจะเอาให้เป็นตัวเลยล่ะ
เบอร์สองสีอะไรดีอะพี่โอสอง
สองสองเขียว
สองเบอร์สีเขียวนะคะ
เพราะ
สาม
เพราะน้ำตาลเราไม่มี
สีแดง แล้วก็ไฟหลักก็คือสีขาวนะคะ
การเริ่มต้น มันมีการเก็บหัวสายให้สวย มันอยู่ที่ นี่แหละอยู่การที่การจัดการ สายไฟนี่แหละ ถ้ามีการต่อสายนะ แต่ถ้าการพันใหม่เนี่ย พี่จะให้ตัด เท่ากันเป๊ะ
อือหือ
แล้วเวลาเก็บหัวปุ๊บเนี่ยจะไม่มีเชือกหย่อนแม้แต่เส้นเดียวทองแดงจะไม่มีหย่อนแม้แต่เส้นเดียว
อืม
พอลูดลูดท่อท่อร้อนสวมสวมสวมเนี่ยต้องต้องเป๊ะเลย
ทีนี้หนูสวม
แต่ก่อนนี่
สวม
เด็กใหม่เนี่ยมาเถอะไปดูเลยอีลุงตุงนังแหละ
หนูต้องสวมไอ้นี่กันไหม
ไม่ไม่ยังไม่ต้องสวม
ยังไม่ต้องสวม
เราบัดกีก่อนค่อยเก็บ
บัตรกีเลยไหมพอพันแล้วบัตรกีเลยไหม
เดี๋ยวก่อนก็ได้ทีเดียว
เอาทีเดียวเลยอ่ะโอเคเบอร์สอง
พอพันไว้เสร็จเนี่ยมันก็ก็มาจิ้มกดรวมดูอีกทีหนึ่ง เอ๊ะเข็มขึ้นนี่มันจะสบายใจไงเขาเรียกว่า
อืม
ไอ้ขดรวมเนี่ยมันมันเป็นตัวตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนะจะบอกให้
ไม่ขาดใช่ ใช่
ถ้าวัดแม่งโอ้ยไปไหนวะไม่ขึ้นโอ้โหแม่งใจหายแวบเลยใจหายอยู่จะปิดงานอยู่แล้ววัดไม่ขึ้นตรงไหนขาดวะอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องใหญ่
ฮึบ ฮึบ
เอาเอาตรงหัวให้เรียบร้อยก่อนจะสั้นจะยาวไม่เป็นไรไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเรา เราค่อยแก้ไขเฉพาะหน้าเอา มันมีหลายมีมีหลาย